ความสรักธาของความศรัทธาคนที่นีต่อองค์พ่อพระเจ้าจากรีมหาราชนะก็ไมยจะมีปัญหาเรื่อง อ,เอบเจทุกคนหลับตานะรวมจิตทั้ี้สมาธิเราขอญาต์าตั้งนโมสามจบแล้วก็ร่วมกันัเชิญเทพเทวาเทวดาทั้งหลายได้เสด็จมาร่วมอนุโมทนาและยินดีกับพระเจ้ากาสิงหมหาราชที่ได้จะเสด็จขึ้นนะ,ะเหล่าทหารทั้งหลายได้เดินทางเสด็จมามากมายแล้วก็มาร่วมกัน,นในงานประดัพัน ะโตสัมมาสัมพุทธานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธานะขอญาตนะทุกคนถ้าท่านใดอัญเชิญได้ก็ขออัญเชิญขอเพียงกันนะครับสละชัางสะเสนงังสะพันทุงนาลิทางบาลิตาุุภาวัสัทธาละคันตุต พาลิตวานาเมตังสเมตาภาทันตาอวิกจจาติตาปาลิตังพานานโตสเกกาเมจาลูเปเลเทจาคาเมตาลวนาคาหาเนเขหาวัจจาาาาทุมาหิเขเตภุมาจายันตุเทวา ชาลาตาลาวิสาเมยะขาคันทัพพนาคาพีตันตาสันติเกยังมูนิวลาวัจจนังสาธโวเมสุนันโตธรรม,มสวรรคาโลอานบันตา ธรรมาสวนกาโลอายันพระทันตาตาสานโมตาตาปะกวะโตะธรรมสามบทตาตาอิติปิโตะปะกวาลังสัมาสามบทตวิโตัวะปะกวาติสวะกาโตะ ธรรม,มสันฐ์ติโกะอากาลิโกเอยิปดสิโกอองปาจตังเวทิตาปิปันโนะภะกะวะตัวสาวะสังโฆยทิตังจัดตาลิปุริสายุคา าปุริตาบอกขลาเอตับปกเาตสาวกสังโอะอูนายตายูนายโยทีนายโยอันอนุตตางคุญญาเกตังโลกะสาตินมอตาสบาะาตสามบต พ้ะสาอยักกล่าวนำนะข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายขอบูชากราบไหว้พระเจ้าตากสิน์มหาลาพระยาพิชัยดาบหักเพื่อนทหารทั้งหลายเพื่อนนักรบทั้งสาม เพื่อนนักลบทั้งหลาย